เมื่อกี้ลองห้องดีแล้วนะ
ดีแล้วค่ะ <coughs> ผัวรูดซิปหมดแล้วนะ
อ่ะ
โอเค
ไปพร้อม ไปเด็ก
นะเด็กๆเที่ยว
ๆมีอะไรข้างทางไหมจ๊ะ
จ้า
เขาคุยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ยิงยาวได้นะ ไป ขับดีๆนะปลอดภัยนะจ๊ะ
จ้าไปนะ โอเคเดี๋ยวกันรถ
เอาไปเที่ยวไหม
ไม่เอา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมูดำพาเที่ยวนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มีการออกทริปกันอีก เหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายจากการออกทริปมานานเนื่องจาก ติดพายุฝนกันนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ
Okay.
ตี 5:25 นาทีนะครับ เรากำลังจะเดินทางออกจากบางนานะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัด อยุธยานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะออกกันแต่เช้าหน่อยนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงรถติดนะครับ แล้วก็จะ มุ่งหน้าไปกินอาหารเช้าที่ อยุธยากันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาไปกันเลย โอเค ไปกันเลยครับ
ลองดูใช่ป่ะ
ออกแล้วค่ะ มีอะไรบ้าง
มีหมูสดกับไก่ฉีกค่ะข้าวขาหมูขนมจีน
ตอนนี้มีแค่นี้อยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะก๋วยเตี๋ยวมีน้ำตกต้มยำน้ำใส อาหารตามสั่งเลยราคาจะ เกาเหลาหมูยำเนาะ
ครับ
ว่ามาเนาะเกาเหลาหมูยำ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึง วัดใหญ่ชัยมงคลกันแล้วนะ มาแต่เช้าแต่ วัดก็ยังไม่เปิด
ขึ้นไหนขึ้นนู่นดีกว่าปะ
โอเค ไป
เข้าไปได้เลย
นู่นนะเขาเปิดแล้วเขาเปิดขึ้นแล้ว นู่นนักท่องเที่ยวเขานะ
เปิดยัง เอาผ้าปิดปาก
เดี๋ยวเราไปถึงเต็นท์ก่อนค่อยเปิดไป เต็นท์ข้างหน้า
เขาหยิบสะดวกอยาก พี่ใจบอก
โอเค มีจุดคัดกรองนะ แต่ไม่มีคน
กลับข้างนอกได้ไหม
ได้ พอเรามาถึงที่นี่นะครับ ฝนก็ตกลงเม็ด ปล่อยๆกันนะครับ คือเปียกชุ่มกันเลยทีเดียวนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้กันนะครับ ไปกันเลยครับ
ของพี่หลุดหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่ค่อยมีคน ขอบอกก่อน
<laughs> ไปกัน
สวยไหมอ่ะ
สวยอยู่นะ
คือตอนที่เขามา วันที่แดดมันจัด ฝนมันไม่มีใช่ไหม
อือฮึ
คนแน่น อันนี้เราจะได้ฟีลบรรยากาศที่ว่าฝนตกคนไม่มี แต่จะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่สู้ ไปข้างบน
เรามีไกด์นำทางนะครับ
ไกด์มั่วๆนะคะ
<laughs> เป็นไง เหนื่อยไหม ตรงนี้มีทางแยกนะ
มีเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราขึ้นไปข้างบนก่อน
โอ้ลื่นนะเนี่ย ตรงนี้ลื่น ข้างบนก็มีพระพุทธรูปนะครับ8 องค์ ล้อมรอบ ตรงนี้คืออะไร
ระวังกล้องหล่นไปเลย
ข้างล่างน่าจะเป็นบ่อน้ำใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
คือเขาให้นักท่องเที่ยวมาอธิษฐานแล้วก็ โยนเหรียญลงไป
อ่ะคนละสาม
ทำไมต้อง3
พระพุทธธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
คติเขาเอง ให้หย่อนลงตรงกลาง
เสียงไม่ดังเนาะ
ไม่ดัง
ก็เอาผ้ารองปะ
นาน สาธุสาธุ เอาดิ
มั่งเอามั่ง โห
ลงเหมือนกันเหรอ
ลงสิ
โห
โอ้
สรุปเราก็ลง
ลงแค่คนละเหรียญ
โอเคก็ยังถือว่าลง
ใช่โอเค ไปไกด์นำต่อเลย
เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้เราก็วนดูรอบๆ
โอเค ระวังนะ
จ้า
ซ้ายขวา
ชอบไปไหนไปนั่นเลย
ไปซ้ายซ้ายดี
อันนั้นเขาเรียกขวา
ฮะ
เขาเรียกขวา Nope. เขาเรียกขวา
ไปซ้ายอย่างนั้น
คุณพระค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆของเจดีย์กันนะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลในวันที่ฝนพรำ
ในวันที่พายุเข้านะครับเรามาเที่ยวผิดนากันแล้ว
แต่ที่ดีอย่างนะจะเห็นวิวรอบๆ สวยปะล่ะ
สวยนะ
มันจะได้อีกฟิลหนึ่ง
นี่คือวิวรอบๆของวัดใหญ่นะครับ
ไม่ใช่ชัยมงคล
ไปกันต่อ
ไปวนรอบๆ
นี่ก็อีกมุมหนึ่งของวัด
นี่สวยดี
ซึ่งจะเป็นฝั่งโน้นก็คือถนนที่เราขับรถผ่าน ข้างหน้า
นกบินผ่านด้วย
มีนกบินผ่าน ไปอีกรอบหนึ่งด้านหนึ่ง น่าจะมีทางขึ้นอื่นนะ แต่มันมีทางนี้ไงที่เขาขึ้นกันนะ นี่เราเตี้ยแล้วกำแพงมันสูงกันเนี่ยฮะ
กำแพงมันสูง
เราไม่ได้เตี้ยใช่ไหม
เราเตี้ย
<laughs> โห
ระวังขี้
นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ของ
เหมือนฝั่งนี้ก็
พระเจดีย์
สูงฝั่งนู้นแน่เลย
ใช่น่าจะสูงกว่า แล้วเราเกิดมาเตี้ยได้ไง
เออ
<laughs> ก็คือ รอบแล้ว
รอบแล้วครบละ
ห้ามขีดเขียน องค์พระเจดีย์ฝ่าฝืนปรับ โทษปรับและดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่ก็คือรอบๆของพระเจดีย์นะ
ใช่แล้วฝั่งนู้นก็เป็นที่จอดรถ เราเลยไปจอดตรงนู้น คนก็เริ่มมาเนาะยังมีคนอยู่
ก็ยังมีค่ะ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะ
ใช่ ในวันที่
พายุเข้า
เราโดนพายุน้อย
<laughs> ไปเราไปที่อื่นกันต่อ
ๆเดินดีเด้อ
เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวตอนนี้ เรามาชมบรรยากาศด้านล่างกัน สมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะ สถาปัตย์เหรอ สถาปัตยกรรมของคนสมัยก่อนใช่ไหมที่เขาสร้างพระมา
เขาก็ไม่รู้นะ พระข้างๆนี่สมัยใหม่
ข้างๆนี่สมัยใหม่เหรอ
เออตัวก็ดูดิ คนนี้มอบให้มอบให้มั่ว
ไม่ข้างบนเขาหมายถึงไอ้พระที่เนี่ย
อ๋อ น่าจะใช่เลย เฮ้ยไม่เคยเดินมาแถวนี้เลย
จริงปะ
เพราะตอนที่มาเที่ยวอ่ะ กับขสมกเขาก็จะไหว้แต่จุดหลักๆอืม
เขาสมกพามาตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ เขาให้เราไหว้ข้างบน เอาไหว้พระตรงข้างหน้า
อ๋อที่ว่ามาไหว้พระทำบุญเก้าวัดใช่ไหม
ใช่
นี่น่าจะเป็นสายล่อฟ้า
จริงเหรอ
ใช่ สายล่อฟ้าไปที่ยอดเจดีย์ กันฟ้าผ่าไง
นี่ดูตรงนี้เลยดิ
ฝนนี่น่าจะแรงขึ้นนะอ้วน
ศาลาดินสมเด็จพระนเรศวรโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับเจดีย์ชัยมงคล ราวพ.ศ. 2135เป็นสถานประกอบพิธีทางศาสนาและบำเพ็ญกุศลต่างๆส่วนบริเวณนี้แน่เลย อ๋อเราเดินดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูตรงนู้น
ตรงไหนนะ
เราเดินดูตรงนี้ก่อน
ไปกัน นี่เป็นกุฏิใช่ไหม
มั้ง ไม่มั่นใจ
คือไม่มีใครเข้ามามั้ง <laughs> มีแค่เรานะอ้วนนะ
อืม เราไปด้านนี้ดีกว่าเราจะได้ อ้อมไปหาพระด้านนี้
นี่คือต้นไม้มงคลใช่ไหม
บอมงคล38ประการที่เขาบอกว่าเราควรจะบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์ภรรยาการงานทั้งหลายไม่คั่งค้างก็คือเป็นมงคลเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตไง แล้วก็จะมีป้ายเตือนสติเราเอาไว้
อือฮึ ดูเหมือนจะสว่างอ่ะ แต่ก็ยังมีเมฆคลุมอยู่
น่าจะเมฆทั้งวัน
เพราะว่าไม่น่าจะทั้งวันนะ ปลอบใจตัวเองไง <laughs> เดี๋ยวก็หยุดแล้วเนี่ยมันเบาลงแล้ว
หรอ
ใช่
หรอ
ใช่ กาแฟโบราณดีกว่า
เอาเลย
มีเอาไหม
บอ
ตรงนี้เขายังไม่เปิดใช่ไหม
ศาลสมเด็จพระนเรศวรข้างในก็จะมีที่ไหว้ท่านไง
เขาเปิดแล้วนี่
ไหน
มีคนเดินเข้าไปอ่ะ
ไปดูไหม
ไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ ศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ท่านกันก่อน
เปิดหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยจะ ไปกันต่อที่อื่น ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า <laughs> ต้องลองดู น่าจะเปิด
นี่เราเดินอย่างนี้ไปได้ตรงนู้นได้ไหม
ได้หมดแล้วมั้ง
น่าจะได้เนาะ
อือฮึ
อ๋อไม่ตัวเองไปกินกาแฟก่อน
ได้หมดเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องกินกาแฟ แต่กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ ไป ไปทัวร์กัน
นี่ดีกว่าเดินนี่มันจะกิน ไปด้านนี้ น่าจะไปที่จอดรถเราได้อยู่ มันไม่ชอบตัก ไอ้วันนั้นเพิ่งพลิกตัวเพิ่งพลิกตัวนู่นนู่น ตัวดู เห็นป่ะ ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น นู่นน่ะตัวริมสุดตรงนู้นเลย มันเพิ่งพลิกตัว ไปกินไง
ใช่เมื่อกี้มันจะลงมาแล้ว เขาโยนไปให้มันมันก็เลยขึ้นไปเหมือนเดิม
อืม
นี่กำลังลอยมาเนี่ย เราลองตั้ง GPS ไหม
ฮะ
ตั้ง GPS ไหม วัดอะไรนะ
วัดพนัญเชิง
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ EP 9.1 นี้นะครับก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้ก่อน มาพบกันใหม่ EP 9.2 ครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม